สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับคลิปใหม่ของเต้ยอีกแล้วนะคะสำหรับทริปนี้นะคะจะเป็น one day with me ค่ะ ก็จะเป็น one day ในวันหยุด weekend อย่างนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะเต้ยก็นัดกับเพื่อนๆนะคะ ว่าจะลองไปเที่ยวชายหาดนะคะ ที่เมืองเฮกค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะคะ ว่าไปเที่ยวเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเต้ยอยู่ใน Utrecht Central Station ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ เวลาที่เราอยู่ใน Central Station ของสถานีในหัวเมืองใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีร้านค้าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ต้องการซื้อของที่จำเป็นหรือว่าซื้อของกินนะคะ ในระหว่างที่จะเดินทางเนี่ยก็สามารถซื้อได้ในสถานีเลยค่ะ ถึง Den Haag Central แล้วค่ะ เดี๋ยวไปรอเจอเพื่อนได้เลย นี่ตอนนี้เราเปลี่ยนจากรถไฟนั่ง tram แล้วก็เจอเพื่อนๆแล้ว
ค่ะ
ข้างหน้าเป็นทะเลแล้วนะจ๊ะ นี่ไงคำ
เท้าที่เราใส่
คำนี้น่าจะแปลว่าทางลงหาดอะไรอย่างเงี้ยเลย
โอเค
แต่มันดูเป็นระเบียบกว่าเนาะ นี่เป็นการมาชายหาดนี้เป็นครั้งที่สามแต่จะเป็นครั้งแรกที่
ใช่ค่ะ
เท้าได้แตะน้ำแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกแล้วที่เท้าได้แตะกับทราย ข้างๆก็จะแบบมีโรงแรมที่พัก เหมือนคุณลุงเคยบอกว่าตรงเนี้ยค่ะ เป็นโรงแรมตากอากาศชื่อดัง ก็จากอูเทคมาแค่สี่สิบกว่านาทีก็ได้ นึกว่านับว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่เรามาเร็ว เริ่มได้กลิ่นเค็มทะเลแล้วจ้า
เต็มเลยจ้าตอนนี้
เมื่อกี้ตอนอยู่ข้างบนรู้สึก ทะเลที่นี่มันไม่เหม็นแบบไทยเนาะที่มันจะมีกลิ่นเค็มๆ
เนี่ยตอนนี้ได้กินแล้ว
ตอนนี้ได้กลิ่นแล้วจ้า
เห็นหน้ากากแล้วจ้า
ก็แอบเย็นอยู่นะเนี่ย
เลยจ้า
แต่ชอบมากมันดูเป็นแบบ เขาไม่ไม่เหมือนไทยที่แบบว่าคนมาจองที่ทำประโยชน์จากตรงข้างชายหาดแต่อันเนี้ยมันคือแบบ มันคือที่สาธารณะทุกคนจะต้องมีสิทธิ์ได้แบบเข้ามาใช้ โหน้ำเย็นมากขนาดว่าวันนี้เป็นวันที่แดดออก ในที่สุดก็ได้จุ่มเท้าในน้ำทะเลแล้วจ้า เย็น <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้ของการเป็นคนไทยค่ะ เราต้องถ่ายรูป
ถ่ายรูปค่ะ
ไว้มาคราวหน้าเราแบบตั้งใจมาอาบน้ำไม่ว่ายน้ำเลยดีไหม
โอเค ได้
หลังจากที่เราไปเดินเหยียบน้ำทะเลกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว Fotomuseum ก็ต้องใส่แมสกันต่อเพราะว่าจะขึ้นรถบัสจ้ะ รถบัสเราอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวรอขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูว่าใน Fotomuseum เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรามาถึง Fotomuseum กันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าคนไม่ art อย่างเราจะเข้าใจไหม รูปนี้เป็นวิธีการขนนมจากฟาร์มไปส่งให้ลูกค้าตามบ้านสมัยก่อนนะ เท่มากขนขึ้นจักรยาน ตรงนี้เรามาเป็นโซนของ Photo Exhibition นะคะ รูปทั้งหมดในคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นของอานักถ่ายภาพนะคะ ที่เป็นที่มีชื่อเสียงที่เนเธอร์แลนด์ เขาก็เดินทางไปมาแล้วกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ก็เป็นคอลเลกชันรูปทั้งหมดของเขากับเหตุการณ์ที่เขาได้เก็บภาพเอาไว้ตลอดหลายๆปีที่ผ่านมา รูปนี้ ชื่อว่า Road Accident at Junction นี่คือดัชมุงไม่ใช่ไทยมุง นี่ฝั่งนี้เป็นโซนรูปแมวจ้ะ เจ้านายเราอยู่มาแล้วทุกยุคทุกสมัย รูปนี้ก็ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเก้าเลยนะคะ แก๊งแมว ตัวนี้แบบเฟี้ยวมาก เห็นตาข้างเดียว เรื่องนอนบนหลังคาเนี่ยคือเรื่องถนัดของเจ้านายเราเลย เห็นรูปนี้แล้วนึกถึงที่คณะเคยมีอาจารย์คนหนึ่งบอกว่านักศึกษารู้ไหมว่าเธอใส่แค่ mini skirt สมัยก่อนที่อาจารย์เป็นนิสิตเนี่ยอาจารย์ใส่ micro skirt เลยนะ นี่ เรื่องใส่สั้นเนี่ยมีมานานแล้วค่ะ <laughs> ของคนนี้เท่ไหม นี่ก็ความเป็นแก๊งจักรยาน หิวข้าวแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราขึ้นแทม น่าจะฝั่งนู้น เดี๋ยวเราขึ้นแทมไปกินข้าวกัน อันนี้เป็นแทมแบบโบราณหน่อย ออกแนวเรโทร เดี๋ยวเราจะไปกิน เดี๋ยวเราจะไปไชน่าทาวน์ไปกินอาหารจีนกัน หมูแดงและหมูกรอบ อันนี้เราลงแทมเรียบร้อยมาในป้ายที่เข้า City Central แล้ว ช่วงนี้จะแบบมีแต่สินค้าเซลล์
Weekday
มันเป็น mid-year sale พอดีเนาะ
อ๋อ
แล้วก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย ข้างหน้าก็จะเห็นสมปโต ตอนนี้เราอยู่ไชน่าทาวน์กันเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราเข้ามาในร้านเรียบร้อย เขามีแบบสอบถามเรื่องอาการด้วยใช่ไหม
แบบกรองค่ะ
ให้ ให้คนที่เรียนภาษาดัชมาเป็นคนกรอก
แต่ใช้ Google Translate
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งอะไรมากินกันบ้าง ตอนนี้อาหารมาแล้วจ้ะ ประกอบไปด้วยหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่าง
อย่าดูถูกกระเพาะของพวกเราเชียว
นี่เขาบอกว่าเป็นของดังร้านนี้เป็นไก่ทอดกระเทียมพริกไทย
เป็นไก่ทอดกระเทียมพริกไทย
แล้วก็มาโบโทฟู
อ่ะ อะไรคือมาโบโท มาโคโทฟุก็คืออันนี้แหละ
เอสมักผลึกค่ะ
เอสมัคลิก
หลังจากกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป Amazing Oriental กัน
ซึ่งก็คือ ร้านเอเชีย
แล้วก็ไม่ทิ้งความเป็นคนเอเชีย จะให้ดูว่าสาขานี้คือยิ่งใหญ่กว่าที่อูเทคเยอะมาก
อ่า
อูเทคเป็นแค่เศษหนึ่งส่วนห้าก็ยังไม่ถึงเลยมั้ง
งั้นเราแนะนำว่าให้ไปอัมสเตอร์ดัม
เดี๋ยวเข้าไปช้อปปิ้งกันจ้า ตอนนี้ก็แยกกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีเต้ยจะต้องกลับไปทำงานพาร์ทไทม์ต่อนะคะ วันนี้วันเสาร์ก็ทำงานที่ร้านด้วย ตอนนี้กำลังเดินจากใน Den Haag Central นะคะ ไปที่ Den Haag Central Station ค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงแล้วค่ะสถานี Den Haag Centraal เดี๋ยวนั่งรถไฟ กลับไปเปลี่ยนที่อูเทคเซ็นทรัลก่อนแล้วก็ต่อรถไฟไปโซโบโมนะคะ นี่เดี๋ยวเรานั่งขบวนนี้ไปเปลี่ยนที่อูเทคเซ็นทรัล แล้วก็เดี๋ยวลงที่อูเทคเซ็นทรัลแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นอีกขบวนที่เป็นอ่า Sprinter train นะคะ ที่ไปเมืองโซโบโม เดี๋ยวเราเดินไปทำงานกันค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็กลับมาจากทำงานแล้วนะคะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าตั้งแต่ประมาณแปดโมงนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังจะเที่ยงคืนแล้วค่ะ เรียกว่าเป็นแบบ long day มากๆ ก็เป็นวันที่คุ้มมากเลยนะคะ ได้ไปเดินชายหาดนะคะ ได้ไปกินอาหารจีนอร่อยๆเลยนะคะ ที่ Den Haag นะคะ แล้วก็ไปใช้เวลาร่วมกับเพื่อน แล้วก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วยค่ะ งั้นเต้ยก็ขอปิด one day trip with me นะคะ ก็เป็น one day trip ทั้งไปเที่ยวนะคะ ไปกินแล้วก็ไปทำงานค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ